ยึดวัตถุเป้าหมายแล้วนำกลับไปยังฐานภายในเวลาที่กำหนด
โอเคครับก็ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่การแข่งขันอ้าวระเบิดระเบิด โอเคเราระเบิดแก๊สครับเราโอ้ย มันจะเต็มขาแล้วแหละพุ่งแล้วที่ดิ โอ้ยไม่ตายอีก แล้วก็ปาระเบิดฆ่าตัวตายเดินไปให้ตายก่อน โอเคครับก็ตายเรียบร้อยครับก็เป็นการพบกันระหว่างทีมวัวชนแดนใต้ by aspiration ครับเจอกับทางทีม Armz ครับทางทีมวัวชนแดนใต้นะก็มีทางเนี่ยครับแล้วบวกกันแล้วครับเข้ามาซัดกันแล้วครับแล้วเป็นไอน์สไตน์ครับที่เปิดทางเซนทูไปได้ก่อนครับตบแรกครับแล้วหวดกันอยู่แล้วเป็นเทอมเทอมไทม์ตี้ เอ็ม สี่ ครับเก็บไอน์สไตน์ไปได้ครับแล้วป่าโต้งครับตะกี้ป่าโต้งครับยิงแจ๊ดโอเตลส่วนเอเลียนชิคเก้ เอเลียนกับอัลไซเมอร์ครับเก็บไปได้คนละตัวแล้วโอ้โหเนี่ยครับมาแลกกันครับเอเลียนชิคเก้นกับป่าโต้งครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แลกกันไปได้ครับ win แรกครับวัวชนแดนใต้ครับเปิด ซิงขึ้นนำได้อย่างรวดเร็วครับโอ้โหเกมมันเร็วมากครับเราปาระเบิดอยู่ดีๆครับ เราปาระเบิดจะไม่ตายครับเขาบวกกันแล้วครับนี่ครับปาระเบิดอัดขาเออโอเคครับตายไวมากครับ win แรกเราพูดไม่จบเลยครับนี่ครับไอน์สไตน์ครับเมื่อกี้ครับเปิดประเด็นให้กับทีมได้สวยนะ เมื่อกี้ครับเอเลียนชิคเก้นครับเก็บไปสองเลยนะฮะถือว่า top มากครับเรามาอีกแล้วครับ แล้วโอ้โหบอมเบย์ครับเอา snipe ครับเก็บป่าโต้ไม่ได้คนหนึ่งครับแล้วแจนโอเตลเข้ามาครับเก็บทางเกมเมอร์ซี่ไปได้แต่เทอร์มิเนอร์แต่เนี่ยครับเอเลียนชิคเก้นโหเก็บไปได้อีกแล้วครับเก็บทางเทอมสี่ไปได้แล้วแล้ว win สุดท้ายครับตะกี้นะเป็นทางอัลไซเมอร์ครับเก็บ win สุดท้ายไปได้ครับทำให้ทางทีมวัวชนแดนใต้ครับขึ้นนำเป็นสองต่อศูนย์ครับ
ทีมของคุณ ยึดวัตถุเป้าหมายได้สำเร็จ
เกมไวมากๆครับต้องทำใจให้ชินครับ อย่างนะเหลือทางเอฟเฟกต์ไอคนเดียวครับ แล้วเนี่ยครับเขามาหากันแล้ว เราถึงว่าจบ win นี้แล้วครับเหลือเอฟเฟกต์ไอเพียงคนเดียวนะ เดี๋ยวนี้ครับย่องกันมาครับมาทั้งหมู่ครับตั้งแก๊งกันมาครับย่อยกย่อยกกันมานะ นี่ครับนำโดยบอมเบย์ครับ แล้วเนี่ยครับหวดกันแล้วครับแล้วเป็นเอเลี่ยนชิคเก้นครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เก็บคนสุดท้ายครับเอ ทางไอเนี่ยครับเอฟเฟกต์ไอครับทำให้ทางทีมวัวชนแดนใต้ครับขึ้นนำไปก่อนสองต่อศูนย์นะ ครับนี่ครับเราต้องปาระเบิดฆ่าตัวตายกันต่อ ครับ ปาซ้ำมาปาซ้ำครับกลัวกลัวไม่ตายครับ นี่ครับแล้วนี่ครับเอเลียนชิคเก้นครับเราขอจับตาดูเขาไว้หน่อยดีกว่าครับ ฟอร์มแกฮอตมากครับ นี่ครับโยกเข้ามาครับเดินโยกเข้ามา นี่ครับนี่หูอุ้ยระเบิดเยอะโอ้แล้วเนี่ยครับหมูบอมเบย์ครับเปิดหัวเทอมสี่ไปได้ครับแล้วทางบอมเบย์ครับเก็บทางเซนูไปได้คนเป็น double kill และไอครับไปเก็บทางเกม กี่ไปได้แล้วอัลไซเมอร์ครับปิดป่าโต้งไม่ได้อีกคนสุดท้ายครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทำให้ทางทีมวัวชนแดนใต้ครับขึ้นนำไปสามต่อศูนย์ครับ เกมแรกอย่างไวครับ การเข้าทำของวัวชนแดนใต้นี่ถือว่าเด็ดขาดมากนะการซ้อนจังหวะการอะไรทุกๆอย่างครับปาระเบิดไปสามลูกครับเอาให้ตายครับ ดีครับเราต้องจับตาดูนี่ครับบอมเบย์ครับมือ snipe ครับ อุ้ยระเบิดอุ้ยดีครับฉากลงทันครับระเบิด และนี่ครับโอ้เอฟเฟกต์ไอครับไปเก็บไอซ์ตายได้ส่วนเกมดีปาระเบิดเก็บเอลิชิเก้นไปได้เหมือนกันครับเหลือห้าต่อสามนะครับสำหรับทางทีมโอชนใต้แล้วเทอมสี่เทอมซี่ เอ็ม สี่ ครับเจ็บแจ๊ดโอเตลอีกหนึ่งคนครับแล้วเหลือสองคนครับแล้วดูนั่งยิงอยู่แล้วอัลไซเมอร์ครับเก็บตะกี้ครับเก็บเทอม เอ็ม สี่ เรียกเรียกเขา เอ็ม สี่ ดีกว่าครับเก็บ เอ็ม สี่ ไปได้ครับ ชื่อก็อ่านยากครับแล้วตอนนี้เหลือเนี่ยครับสี่ต่อสองครับ นี่ครับเราย่องเข้ามาครับอัลไซเมอร์ครับ นี่ครับบอมเบย์ครับมือ snipe ครับคมมากนะ สองสามแมตช์แรกนี่เขาคมมากครับดูครับเก็บไปสามนะครับ แล้วนี่โอ้ยโอ้ยเฉียวออกมาครับบอมเบย์บอกอย่าอย่าให้เจอครับ แล้วก็บอมเบย์ก็เนี่ยเหลือเลือดเจ็ดสิบห้าครับแต่เหลือสองคนครับฝั่งนู้นแกเหลือสี่ครับ ปาชิงไปครับโอ้ยเข้าห้องพอดีครับ แล้วโอ้โหเข้ามาแล้วบอมเบย์ครับแล้วเนี่ยครับเป็นอัลไซเมอร์ที่ตามเด็ดหัวเซนครับแล้วป่าโต้งครับไปเก็บอัลไซเมอร์ได้ครับ
ทีมของคุณพ่าย
แล้วก็เรียบร้อยครับทางทีมอาร์มครับตีตื้นขึ้นมาเป็นหนึ่งต่อสามนะ <coughs> จังหวะ win นี้ครับทางทีมอาร์มครับทำได้สวยมากนะครับ ซ้อนจังหวะกันได้ดีครับเปิดซิงก็ระเบิดได้สวยครับ ระเบิดสองลูกครับของเรา เอาให้ตายครับตายกันเอาให้ตายไปข้างนึง นี่บอมเบย์ครับนี่ครับเราจับตาดูเข้าไปครับ ระเบิดมาระเบิดมา นี่ครับปาระเบิดเช็คเลขกันกระจุยครับเปิดโบโอ งานงอกครับ งานงอกครับโทษทีครับ งานงอกครับ งานงอกเลยอ่ะ งานงอกครับจะไปกดออกเปิดโหวตครับเราลืมไปครับว่ามีแกมอะไรนิดหน่อยครับ แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมเปิดโหวตให้ครับโอ้ยเด้งครับเด้งกระจุยครับ โอเคครับตะกี้เซิร์ฟแปด สิบเอ็ดครับ สี่ โอเคครับ โอเคโอเคเขาหมายเขาหมายรีบครับ โอเคครับเปิดโหวตเรียบร้อยนะตอนนี้เราก็ไม่เห็นอะไรครับแล้วนี่ครับเข้ามาครับโอ้ทาง อาร์มครับตีขึ้นมาเป็นสองต่อสามครับแล้วก็ทางอัลไซเมอร์เก็บวินสุดท้ายได้พอดีครับทำให้ทางทีมวัวชนแดนใต้ขึ้นนำเป็นสี่ต่อสองครับแต่กี้เราขอโทษด้วยนะเราออกไปแบบแป๊บเดียวจริงๆครับแล้วมันก็
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เด้งออกไปเลยครับเราก็ขอโทษนะเราเราเปิดโหวตให้แล้วครับ ตุ้มตุ้มตุ้มเรียบร้อยครับตายไปก่อนครับ แล้วก็โอ้โหเนี่ยครับทางป่าโต้ครับเก็บไอซ์ไตได้แล้วเทอมสี่ก็ปาระเบิดยัดขาแจนโอเตลแล้วเซนทูก็ไปเก็บเอเลี่ยนชิคเก้นคืนได้เหมือนกันครับแล้วเหลือเนี่ยครับบอมเบย์กับทางอัลไซเมอร์ครับอัลไซเมอร์เข้ามาหวดอยู่เก็บทางเซนทูไปได้ครับแล้วก็ยังไม่จบครับอัลไซเมอร์โดนไล่ยิงครับเลือดเหลือสี่สิบสี่แล้วถอยมุดออกมาครับอู้แล้วแกนี่ก็ตามกันไม่เลิกครับแล้วดูครับเปลี่ยนมุมเปลี่ยนแม็กกันมาเรียบร้อยครับ เมื่อแกหาผิดคันแล้วเนี่ยครับเป็น เอ็ม สี่ที่แกอัลไซเมอร์ไปได้ส่วน เอฟ เอ็กซ์ ไอ ครับไปเก็บ ทางบอมเบย์ไปได้ครับทำให้ตีตื้นมานะสำหรับทางทีมอาร์มครับเป็นสามต่อสี่นะ ใครที่ดูช่องชวิตแหละครับไปดูช่องสำรองเราได้ครับที่ข้างๆครับเลื่อนไปกดตรง ที จี พี แอล ครับมันนั่นคือนั่นคือช่องสำรองของเรานะก็ลดอาการกระตุกไปได้ครับโอ้โหแล้วโดนระเบิดครับไอน์สไตน์ครับ เด้งเลยครับเลื่อนเหลือยี่สิบสองครับแล้วนี่เข้ามาครับเอเลียนชิคเก้นครับไปเก็บทางเซนได้ครับแต่เอฟเฟกไอครับเก็บ triple kill ครับเก็บเอเลียนชิคเก้นเก็บทาง เมื่อกี้ครับเก็บเอเลียนชิคเก้นไปได้เก็บอัลไซเมอร์เก็บแจ็คโอเตลครับแล้วเหลือบอมเบย์เพียงคนเดียวครับแล้วป่าโต้งครับตามออกมาเด็ดบอมเบย์ไปได้ครับ
ทีมของคุณพ่าย
ทำให้ทางทีมอาร์มครับตีเสมอขึ้นมาเป็นสี่ต่อสี่ครับ รีบไปครับรีบไปแล้วรีบพากครับ เดี๋ยวตะกี้ครับโหสี่ต่อสี่นะครับสำหรับทาง ไม่ยอมจริงนะโอ้แล้ว ไอ เอฟ เอฟ เฟก ไอ ครับเปิดไอสไตล์ไปได้ก่อนครับไอเก็บไอแล้วเป็น double kill ของ เอฟ เฟก ไอ ครับที่ไปเก็บเอเลียชิคเก้นได้อีกคนนึงครับเหลือเนี่ยครับห้าต่อสามแล้วครับงานงอกครับวัวชนแดนใต้ครับเปิดซิงมาได้สวยครับนำเขามาตลอดครับ แต่มาเฮิร์ตแผ่วเกมสุดท้ายนี่ยังไงครับโอ้โหแล้วดูอืมเห็นเสามันแวบๆครับเรานี่ครับตามสองคนเนี่ย ตามสองคนนี้ครับบอมเบย์ครับมือ sniper ครับโอ้โหเนี่ยครับแม่นเหลือเกินครับเก็บหัวป่าโต้งไปได้ด้วย sniper ครับแม่นยิงแล้วดูครับโอ้โหเขาแวบกันออกมาครับบอมเบย์ยิงไม่ทันนะแล้วเนี่ยครับเอฟเฟกไอครับมาเก็บบอมเบย์ได้อีกคนนึงครับเป็น triple kill ของเอฟเฟกไอแล้วแล้วแจ๊ดโอเตลครับไปเก็บเกมดีได้แล้วเซนทูไปเก็บแจ๊ดโอเตลคืนได้เหมือนกันครับแต่แล้วแบบนี้สุดท้ายครับ ที่เป็นอาร์มครับสามารถเอาชนะทางทีมวัวชนแดนใต้ไปได้ก่อนครับห้าต่อสี่ครับ โหนำมาตลอดครับวัวชนแดนใต้ครับแต่เจอ อาร์มครับพลิกรวดเดียวครับกลับมาเลยครับ เฮ้ยลืม เงิบ เงิบ โอเคครับ โอเค เวอร์จอขอโทษ ขอโทษครับ ภาคอยู่ของกลางเกมสุดท้าย เราไม่ได้เปิดจอเกมครับเรารีบจนลืม โอเคครับอย่าฝัดครับอย่าฝัด เอ้ยคุณแต่มันมากครับแม่ เราขอโทษครับเราขอโทษครับแล้วได้ยินนะครับรู้แล้วครับรู้แล้ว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  ขอโทษครับ โอ้ เขินเลยโอ้คือแบบ โอเคครับแป๊บนะแป๊บนะแป๊บหนึ่ง เขิน เขินเลยเงิบ เขิน ได้ได้ยินครับได้ยินนะ ได้ยินครับได้ได้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหเงิบเขินเลยครับ โอ้ยเกลียดเลย โอ้อัลไซเมอร์กินเลยครับ โอเค น่าจะเห็นแล้วแหละเห็นแล้วแหละเห็นแล้ว โอเคนะโอเคครับเราก็พร้อมแล้วเกม ไป เอาครับ
กลับไปยังฐานภายในเวลา
โอเคครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน SF TGPL Tournament ครับตะกี้เราเงื่อไปครับเพราะว่าเราเกมมันเด้งออกแล้วเราลืมเปลี่ยนหน้าจอเข้ามานะก็ เขาขอโทษจริงๆครับเราขอโทษครับแต่เกมเมื่อกี้ครับทางอาร์มครับนำไปก่อนครับห้าต่อสี่ครับแล้วเธอเทอม เอ็ม สี่ ครับเก็บไอซ์สไตล์ไปได้ก่อนครับศพแรกครับทำให้เหลือเนี่ยครับห้าต่อสี่ครับ มันมันจริงๆเกมกี้มันมันจริงครับเขาบวกกันใส่แหลกเลย โหเราเรารู้ เราโชว์แป๊กกันไปครับ ตะกี้เราขอโทษด้วยนะสำหรับเกมตะกี้ครับมันเด้งหลุดครับแล้วเราด้วยความเรารีบเองครับแล้วเราก็ไม่ได้เช็คจอนะว่า มันเป็นยังไงครับมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ครับเรามันอยู่คนเดียวครับคนดูไม่มันครับมันไปกับหน้าเราอย่างเดียวไง จี๊ดครับจี๊ดลั่นแต่เรามาครับเทอมซี เอ็ม สี่ ครับแห่เข้ามาขุแล้วโดนบอมเบย์ดักด้วยสไนครับล่วงไปก่อนเลยครับเหลือสี่ต่อสี่ครับ เทอมซี เอ็ม สี่ ครับดักรอตะกี้ได้สวยครับเฮ้ยเข้ามาเดินโดนดักรอหูแล้วอัลไซเมอร์ครับไปเก็บ เอฟ ไอ และ เอฟ ไอ ก็ไปเก็บบอมเบย์ได้แล้วเป็น double kill ของอัลไซเมอร์ครับที่ไปเก็บเซนทูได้อีกคนหนึ่งแล้วแจนโอเตลครับตามเข้ามาเก็บเกมเกมมิดดี้ครับได้อีกหนึ่งศพครับแล้วเหลือป่าโต้เพียงคนเดียวครับ ป่าโต้งครับ แล้วป่าโต้งเจอแล้วแล้วเป็นอัลไซเมอร์ที่เก็บ triple kill ได้ครับทำให้สกอร์ของทางทีมวัวชนแนนต้าครับตีเสมอทางอาร์มครับขึ้นมาเป็นห้าต่อห้าครับ มันแซวแซวได้ครับไม่เป็นไรครับเราเราผิดจริงเราขอโทษครับเพราะว่ามันด้วยความที่เรา ไม่เคยผมอะไม่เคย cast ทาง SF ครับ Special Force มาก่อนนะถ้าเกิดผิดพลาดประการใดครับบอกเราได้บ่นเราได้ครับ โอ้แล้วเนี่ยครับไอน์สไตน์ครับตามเก็บเก็บเทิมสีได้เพราะเขาออกกันมากันเร็วแล้วดูครับเป็นทางเอเลียนชิคเก้นที่เก็บเซนทูได้แต่ก่อนตายครับเซนทูครับไปโดนเก็บแล้วเอเลียนชิคเก้นไปเก็บเกมอินนี่ได้แล้วบอมเบย์เก็บ double kill ได้ครับเก็บป่าโต้งกับเก็บ ใครคนสุดท้ายได้ครับเนี่ยครับทำให้ทางทีม วัวชนแนวใต้ครับขึ้นนำมาเป็นหกต่อห้าครับ โอ้ พาเราเงือบครับ เราสัญญาครับว่าการถ่ายทอดสดวันพรุ่งนี้ครับจะไม่มีการเกิดเหตุผิดพลาดอย่างนี้ครับ เราจะจัดแบบ smooth ที่สุดครับ วันนี้เราพลาดครับ แล้วเนี่ยครับเข้ามาแล้วเกมอินดี้ครับเก็บเอเลียนชิคเก้นไม่ได้ครับศพแรกครับตอนนี้เหลือห้าต่อสี่ครับแล้วเซนทูครับแกไปโดนอะไรตายไม่รู้ครับแล้วแจนโอเตลครับไปตามเก็บทางเกมอินดี้ได้แล้ว ทางเทอม เอ็ม สี่ ครับไปเก็บป่าโต้งได้ครับเออไม่ใช่ดิเทอม เอ็ม สี่ นะตะกี้ครับไปเก็บทางบอมเบย์ได้ครับแล้วอัลไซเมอร์ครับมาเก็บ win สุดท้ายครับนั่นคือป่าโต้งนะก็ทำให้ทางทีมวัวชนแดนใต้ครับขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อห้าครับ ตะกี้เรายิงใครเข้าไปวะเนี่ย ปาเบิดสามลูกครับแค้นใจมากครับตะกี้ นี่ครับเกม กามินกามีมี่ครับ เราเรียกเขาเกมอยู่นั่นนะครับแล้วมาครับป่าโต้งครับ อู้ระเบิดอุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วสมูโดนระเบิด ระเบิดควันพังโอ้โหเมื่อกี้ครับโดนสะเก็ดระเบิดไปเลยการสอนแล้วเทอม เอ็ม สี่ ครับเลือดแกเหลือน้อยกว่าครับระเบิดเต็มขาเกงขาแทบขาดครับเหลือสี่สิบสี่นะ นี่ครับเก กามีดี้ครับ นะป่าโต้งแกก็อ้อมมาครับโอ้ยครับนำอยู่เจ็ดต่อห้าครับเกมเมื่อกี้ครับทางอาร์มครับ ทำได้สวยในสามเกมสุดท้ายครับปิด win ไปได้สวยนะแต่เกมนี้รู้สึกว่าจะลำบากแล้วครับแล้วโอ้โหบอมเบย์ครับอาศัยความที่เป็น snipe ครับสองทางนี้ล่วงไปแล้วอาร์ไซเมอร์เก็บเซนไปได้แล้วแจ๊สโอเตลครับไปเก็บกามินี่ได้ด้วยระเบิดครับแล้วเหลือห้าต่อสามครับแล้วไอเลียนชิคเก้นครับตามไปร้านป่าโต้งคืนอีกแล้วเอฟเฟกไอครับเก็บแจ๊สโอเตลได้ครับแล้วเหลือเพียงคนเดียวครับเอฟเฟกไอครับแล้วนี่ครับเอฟเฟกไอครับโดนอัลไซเมอร์ครับตามเข้ามาซ้อนครับล่วงไปครับก็ทำให้ทางทีมวัวชนแดนใต้ครับขึ้นนำไปเป็นเก้าต่อห้าครับ เกมนี้จะรวดไปเลยหรือเปล่าครับเนี่ยโหวัวชนแดนใต้ครับรับได้ดีมากครับ รับได้ดีมากโหแล้วแจ๊สโอเตลครับเปิดทางเอฟเฟกไอไม่ได้ก่อนแต่เกมมาดี้ครับก็ไปตามเก็บเนี่ยครับแจ๊สโอเตลได้แล้วเอลิชิเก้นครับเก็บ double kill ได้ครับเก็บเซนกับทาง ใครไม่รู้ครับแล้วป่าโต้ครับไปเก็บได้แล้วอัลไซเมอร์ครับปิด win สุดท้ายครับเก็บ
ของคุณพ่ายแพ้
เอ็มสี่ ไปได้ครับ รวดเดียวครับสำหรับทาง win สุดท้ายครับสำหรับทาง ทีมวัวชนแดนใต้ by aspiration ครับเราเนี่ยโอเคกลับมาหน้าจอปกติแล้ว โอเคครับก็ปิด win สุดท้ายครับ ก็เป็นทางวัวชนแดนใต้ by aspiration นะที่มาถึงครับเป็นฝ่ายรับแล้วห้า win รวดครับเอาชนะ Armz ไปได้ครับ คือแบบมาแบบมากครับขอบคุณมากครับเราต้องขอบคุณก่อนนะ มันมากเราบอกได้คำว่ามันมากครับก็ โอเคครับจบใน โหไม่สุดยอดครับก็จริงๆจริงครับขอบคุณทั้งสองทีมนะมากนะครับทั้งวัวชนแดนใต้ครับ by aspiration ครับ aspiration ครับกับทางทีม Armz นะก็ดูเดือดมากครับเป็นถือว่าเป็นการ พากย์คู่แรกครับแล้วมันเดือดขนาดนี้ครับ สนุกมากครับสนุกมาก สนุกสนุกมากจริงขอบคุณทุกคนมากครับก็ โอเคครับสำหรับการให้ผลนะเดี๋ยวเราก็ปิดโหวตนะจ๊ะหลังจาก การแข่งขันจบแล้วครับก็ สำหรับการแข่งขันพรุ่งนี้ครับเราแป๊บนึงนะเราไปขอเช็คก่อนครับว่าเราถ่ายคู่อะไรนะ โอเคครับเดี๋ยวเช็คก่อน ก็การส่งทายผลนะก็ส่งแบบปกตินะครับถึงถ่ายไม่ถ่ายก็ต้องส่งครับเพราะว่า ก็เราจะเก็บทำเป็นคะแนนนะครับขึ้นตารางให้นะแล้วก็สำหรับทีมที่ถ่ายทอดสดครับ ทำข่าวเราจะมีรูปเขาให้นะขึ้นให้ครับ ก็ทีมไหนที่อยากถ่ายทอดสดครับเวลาว่างก็หนึ่งทุ่มตรงครับสะดวกทั้งสองทีมนะก็ สามารถครับติดต่อได้นะว่าอยากอยากให้ถ่ายทอดสดครับเราก็จะจัดการให้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะสำหรับการติดตามครับมีตรงไหนติดขัดครับพรุ่งนี้ครับเราจะแก้ไขครับแล้วปรับปรุงให้ดีขึ้นครับส่วนเรื่องการพากย์ครับติดตรงไหนครับบอกมาในช่องแชทได้เลยครับเราจะ พิจารณาเราจะรับไว้เราจะพิจารณาครับแล้วก็จะปรับปรุงแก้ไขกับการพากย์ให้ดีขึ้นนะก็ สำหรับวันนี้ครับต้องลาแล้วนะสำหรับการแข่งขัน SF TGPL Tournament สองพันสิบสาม ครับในวันแรกครับแล้วก็เป็นการถ่ายทอดสดคู่แรกด้วยนะก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมนายอาร์กิ้งครับขอลาตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับกับการแข่งขัน ที จี พี SF TGPL Tournament สองพันสิบสาม ในวันพรุ่งนี้นะครับจะถ่ายคู่อะไรก็ติดตามที่หน้าแฟนเพจ ที จี พี แอล สอง ไว้ครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอตัวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับกับเกมมันๆตอนนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย